ทำคนเดียวก็ต้องใช่คิดใช่หน้าที่ของพระไหมแต่
อืม
พระตอบได้เลย ตราบใดที่เราไม่ได้ทำผิดพระวินัยและเราไม่ได้
อืม ใช่ใช่
เอาคลิปของคนอื่นมาลง
อื
ถ้าเอาคลิปของคนอื่นมาลงมันติด
ม ติด
การขโมย
ครับผม
ขโมย
อันนี้ก็คือการเหมือนกับการใช้เวลาว่างนะครับพระอาจารย์นะ
ใช่ เวลาน้อยมากแค่สามสี่นาทีประมาณคลิปหนึ่งอ่ะแค่สิบนาที
เออใช่ใช่
แต่ เวลาอื่นที่เราทำกิจของสงฆ์แบบทำวัดสวดมนต์เนี่ยเรามีเวลาของเราแบ่งเป็นช่วงๆแยกช่วง
มันก็มีมันก็แยกช่วงกันอยู่แล้วนะครับนะครับก็
แต่คนจะไปไปมองว่า แค่เวลาสิบนาทีเนี่ยเอ๊ะใช้กิจของพระหรือเปล่า มันน้อยเดียว
อ๋อครับ
เนาะ
<laughs> นะครับ
เวลาน้อย
เวลาน้อยนะครับ
ในในคลิปเนี่ยในคลิปน้อยแต่ส่วนมากคนตัดสินแหละเอ๊ะ พระมาทำ
ใช่ใช่มันมัน
YouTube
คือมันไม่ใช่ว่าตัดสินขอรับพระอาจารย์คือมันจะเป็นคนคนจะมองว่าเอ๊ะเออคนจะคิดแวบเข้ามาว่าเป็นพระทำไม
เอาเวลา ความคิด
ถึงมาทำได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือความ คิดเห็นของพระอาจารย์นะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมอยู่ หน้าวัดบางน้ำผึ้งในนะครับ ผมจะมาตามหา พระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับที่วัดนี้นะครับผม คือต้องบอกว่า ท่านเป็นพระที่ทำช่อง YouTube นะครับ ผมก็ติดตามเป็น เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจะมาดูตัวจริงว่า แนวคิดในการทำ YouTube คืออะไรนะครับ วันนี้ผมมาถึงวัดนะครับ เนี่ยครับ วัดบางน้ำผึ้งในนะครับผม โอเคครับผมมาครั้งแรกนะครับไกลมากเลยนะครับ ผมนั่งรถ รถเมล์นะครับจาก แถวเอเชียทิกนะครับ มาลงท่าน้ำพระประแดงนะครับแล้วต่อมอไซค์มาก็ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม อันนี้บรรยากาศข้างทางนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ วัด บางน้ำผึ้งในนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนะครับ รู้สึกว่าจะยังไม่รู้ตัวนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็มาเจอตัวจริงนะครับ คือถ่ายคลิปไปเลยอ๋อนี่แหละที่ว่ามีรถผ่านตลอดใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่รถผ่าน
ก็กลับนมัสการนะครับพระอาจารย์พระอาจารย์อะไรนะครับผมผมก็ลืมชื่อ
ก็ ช่องนาปรีชาเมืองแมวแต่ชื่อชื่อจริงก็พระพิชา
นับนะ นะปิ พระปิชานะครับวันนี้ผมมาถึงที่เลยนะ
โยมพจน์ มาถึงที่ไม่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลย
<laughs> มาถึงที่เลย <laughs> ไม่ได้บอกคือวันนี้ต้องบอกว่ามาเซอร์ไพรส์จริงๆครับคืออยากจะมามาเจอตัวท่านพระอาจารย์ปรีชานะครับช่องเอ่อ
นาปรีชาเมืองแมว
น้าปรีชาเมืองแมวคือการตั้งชื่อคือยังไงครับพระอาจารย์
ก็
หมายถึงว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าน้าปรีชาผมก็เลยงงๆนิดหนึ่งนะ
เมื่อก่อนมัน ชื่อจริงอ่ะชื่อ ปรีชาอยู่แล้วแต่
ปรีชาอยู่แล้วนะครับ
บังเอิญ
มาบวชใช่ไหมหรือยังไง
แม่มีมีเว็บมีเว็บไซต์มาก่อนสมัยก่อนนะ พระนี่ชอบดู
อ๋อ อ๋อ
เว็บเว็บเว็บไซต์แล้ว
มีคอมมีเว็บไซต์ดูใช่ไหมครับ
ใช่แต่แล้วก็ ชื่อนี้ไม่ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของเขามาแล้วก็เนื่องจาก ดูแล้วเจ้าของเว็บเขา อนุญาตมาให้ว่าเออขออนุญาตใช้คำว่าเมืองแมวได้ไหมเออเจ้าของเขาก็บอกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ก็เลยเป็นที่มา
ได้ ได้หลวงพี่ผมให้ ชื่อนี้ฮะก็เลยตั้งนาปรีชาเมืองแมว
ครับผม
เพราะถ้าปรีชาเนี่ยพิมพ์ปุ๊บขึ้นมาเยอะเลย
คือ <laughs> ผมก็ยังงงเอ๊ะพระอาจารย์เขาตั้งชื่อว่าน้าปรีชาเมืองแมวนะครับ
ขึ้นมาเยอะเลย ก็เลย ก็เลยมีคำว่าหน้านำหน้าไปหน่อยเวลาพิมพ์ปุ๊บมันจะขึ้นชื่อเราเลยหาคนหาง่าย
อ๋อ คนค้นหาง่ายนะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือตรงนี้คือวัด
ใช่ บางน้ำผึ้งในใช่
บางน้ำผึ้งในนะครับบางน้ำผึ้งในผมมาครั้งแรกนะครับร่มรื่นนะครับเดินผ่านเข้ามา
นี่
ก็คือเอ่อมาเจอพระอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้หาง่ายพอดีเลยนะครับ
หาง่ายส่วนมากก็มานั่งตรงนี้ช่วงบ่ายสองโมง
ครับ
บ่ายสามโมงก็มานั่งตรงนี้
ครับผมแล้วแล้วการเอ่อทำ YouTube นี่ คือต้องบอกว่าผมผมชอบตรงพระอาจารย์มีความตั้งใจนะครับตั้งใจว่าทำทำให้มันสำเร็จนะครับก็คือขั้นแรกก็คือมีคนติดตามหนึ่งพันคนแล้ว มีมีแรงบันดาลใจยังไงครับอาจารย์ บอกนิดนึงก็ได้ครับ
ก็
ดู
เราเราไปดู
อ๋อ เริ่มจากการดูก่อน
ตอนนี้เด็กอ่ะตอนนี้เด็กอ่ะ เราเคยดูโทรทัศน์พระเกิดมาทันสมัยโทรทัศน์ขาวดำนะพวกโทรทัศน์จอขาวดำเนี่ย
อ๋อครับผม
เห็น ดาราเห็นไม่ว่า ตลกไม่ว่า มีคนที่มีข่าวอยู่ในทีวีเนี่ย
อืม
พระก็เลยเอ๊ะถ้าเรา อยากจะไปอยู่ในช่อง
พระอาจารย์เอาไว้ใกล้ๆก็ได้ครับเอาวางใกล้ๆกัน
เออ ถ้าเราอยากจะไปอยู่แบบนั้นบ้างทำยังไง
อ๋อ คือเราเราต้องการเข้าไปอยู่ในใน
แบบทีวีแบบสื่อแบบอะไรอืมใช่
สื่อ มีคนเห็นตัวเราอ๋อเหมือนเหมือนผมเลยนะ
เออ
<laughs> ผมก็คิดอย่างนั้น
เราเราเราไม่ต้องไปดูเขาไงเออให้เขาดูเราบ้างก็เลยคิดนะเออคิด
<laughs> ให้เขาเราดูบ้างนะเออ
พระก็เลยบอก
<laughs> เออ
เออลองทำดู
แล้ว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 เดี๋ยวผมสอบถามนิดนึงครับคือเอ่อการที่ นะเอ่อพระอาจารย์ปรีชาเป็นพระเนี่ยมีมีปัญหาไหมครับเกี่ยวกับการทำ YouTube คือ เอ่อจะเรียกว่าอะไรเดีย เหมือนกับว่าเป็นกิจของสงฆ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือกระทบไหมครับถามประมาณนี้
ถ้าว่า กิจของสงฆ์เลยพระก็อยากจะบอก คนอื่นนะ
เออ
สงฆ์เนี่ยถ้าถ้าคนเคยบวชเนี่ยจะรู้เลยว่าสงฆ์เนี่ยต้องสี่รูปขึ้นไป
<laughs> อ๋อครับ
แต่พระทำคนเดียวนี้ ใช่ว่าคำใช่คำว่าสิทธิ์ของสงฆ์อะ
เออ ครับผม
มันไม่ใช่อยู่แล้วนะเพราะ
อ๋อครับ
สงฆ์มันเป็นสี่รูปขึ้นไปพระทำคนเดียวก็ต้องใช่คิดใช่หน้าที่ของพระไหม
ครับ อืม
แต่ พระตอบได้เลย ตราบใดที่เราไม่ได้ทำผิดพระวินัยและเราไม่ได้
อืม ใช่ใช่
เอาคลิปของคนอื่นมาลง
อื
ถ้าเอาคลิปของคนอื่นมาลงมันติด
ม ติด
การขโมย
ครับผม
ขโมย
อันนี้ก็คือการเหมือนกับการใช้เวลาว่างนะครับพระอาจารย์
ใช่ เวลาน้อยมากแค่สามสี่นาทีประมาณคลิปหนึ่งอ่ะแค่สิบนาทีแต่
เออใช่ใช่
เวลาอื่นที่เราทำกิจของสงฆ์อ่ะแบบทำวัดสวดมนต์เนี่ยเรามีเวลาของเราแบ่งเป็นช่วงๆแยกช่วง
มันก็มีมันก็แยกช่วงกันอยู่แล้วนะครับนะครับก็
แต่คนจะไปไปไปมองว่า แค่เวลาสิบนาทีเนี่ยเอ๊ะใช้กิจของพระหรือเปล่า มันน้อยเดียว
อ๋อครับผมครับครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นนะครับเป็นเรียกว่าเอ่อน้อยนะครับที่จะเห็นพระแต่ก็มีช่องอื่นนะครับที่ที่ที่ทำช่องเป็นเอ่อท่านก็เป็นอยู่ในในเอ่อบวชพระเหมือนเหมือนพระอาจารย์เนี่ยครับ
น้อยเดียว แค่สิบนาที มีมีมี ใช่ใช่
ก็คือทำหลายช่องนะครับผม
เยอะเยอะ
อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ <laughs> แรงบันดาลใจ
ก็
ส่วนมากก็ทำคลิปอยู่แถวนวัดนะครับใช่ไหม
จ้ะ ส่วนมากก็นี่ตรงนี้แหละตรงนี้เสร็จแล้วก็
อ๋อ
มีคลิปหนึ่งก็ถ่ายหลวงพี่เขาปลูกต้นไม้แล้วเสร็จแล้วก็ไปอาศัยที่โรงเรียน
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็โรงเรียนอยู่ติดกับวัดนี่แหละ
ครับผมวันนี้วันนี้ก็เอ่อพระอาจารย์ก็ให้เอ่อพระเครื่องมาด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โรงเรียนวัด อยู่ อยู่กระเป๋านั้น <laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายขึ้นช่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น พระผงที่พระอาจารย์ให้มานะครับ ก็ตามหานะครับตามหาตัวจริงมานานนะครับ <laughs> ก็เป็น เอฟ ซี ท่านอยู่นะครับด้านหลังเดี๋ยวพระอาจารย์ลุกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ได้
นี่นะครับด้านหลังที่พระอาจารย์ทำไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> โอ้หลายหลายหลายงานนะครับอันนี้ก็คือ
ตรงนี้ เป็นน้ำปุ๋ยหมัก
อืมผมก็ผมก็ดูอยู่นะเนี่ย
นี่ ปุ๋ยหมัก
คือใช้ใช้น้ำอะไรนะครับอาจารย์
นี่ น้ำนี่น้ำเปล่าทั่วไปน้ำก๊อกนี่แหละเสร็จแล้วก็
น้ำเปล่าเหรอ แล้วก็ใส่
ใส่น้ำตาลกับผลไม้ที่เราไม่ได้ใช้
อ๋อ อ๋อเอาน้ำตาลใส่ด้วยนะครับอันนี้อันนี้พระอาจารย์
ใช่ น้ำตาลนี่เพื่อให้ พวกจุลินทรีย์จุลินทรีย์มันเกิดขึ้น
อืม ผมผมทำไอ้นี่ไงทำน้ำ น้ำไข่อะจุลินทรีย์ไข่อะ
อ๋อดีดีดีนั้น
ผมทำเหมือนกันครับอยู่ที่ห้องนะครับ
นั้นเติบ นั้นสำหรับใช้ปุ๋ยโดยเฉพาะนี่เราเนื่องจากถ้ามีตลาดน้ำทางวัดเนี่ยมีตลาดน้ำส่วนมากก็
อืม ครับ
ถ้าตลาดน้ำไม่ปิดนะไม่ติดโควิดนะจะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงนี้คนเยอะมากเนื่องจาก
อ๋อตรงนั้นมันจะเป็นตลาดน้ำใช่ไหมครับผมก็เดินเข้ามาเห็นนะ
ใช่เสร็จแล้วก็ คนก็เข้ามาใช้ห้องน้ำเยอะแล้ว
ครับ
อันนี้สามารถดับกลิ่นในห้องน้ำได้นะ
อ๋อครับผม
เออไปลดในห้องน้ำอันนี้เกิดแล้วนี่นี่ทางแรกเกิดแล้วนี่เออ
อ๋อดี อ๋ออันนี้ถ้าถ้าเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จะเป็นแบบนี้ฮะเกิดแล้วนี่อืม
อืมอันนี้อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมคือ
อันนี้ก็ลิงปิง
ที่ผมถ่ายให้ดูคือจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าเออการใช้เวลาว่างของพระอาจารย์นะครับอันนี้ก็คือ
ใช่ใช่
เป็นเวลาว่างอ๋อถ้าถ้าสมมุติว่ามันเป็นมันก็จะละลายแบบนี้ใช่ไหมครับ
มันจะเป็นไอ้ไอ้นี้เริ่มเป็นแล้วไม่เน่าแล้วถ้าเน่ามันจะขึ้นเป็นฟองไง
อืม อ๋อมัน
แต่นี้มันจะเริ่มเป็นแล้วเป็นน้ำหมัก
อืมครับผม
ทั่วไปแล้วเราต้องคนประจำแต่ถ้านี่เริ่มเป็นมันจะเป็นวุ้นแบบนี้นี่เป็นวุ้นวุ้น
อ๋อ เสร็จแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่เสร็จแล้วก็ไปลด ไปลดผักก็ได้ลดผักต้องผสมน้ำเปล่านะแต่ถ้าลดลดห้องน้ำเนี่ย
อ๋อ
เราก็ เพรียวๆแบบนี้ไปเลยใส่ในห้องน้ำ
อ๋อรถคือดับกลิ่นได้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือสื่อให้เห็นนะครับว่าพระอาจารย์ท่านใช้เวลา
ใช่
เวลาว่างจริงๆนะครับ
ใช่
<laughs> นะครับ
เวลาน้อย
เวลาน้อยนะครับ
ในในคลิปเนี่ยในคลิปน้อยแต่ส่วนมากคนตัดสินแหละเอ๊ะ พระมาทำ
<laughs> ใช่ใช่มันมัน
YouTube
คือมันไม่ใช่ว่าตัดสินขอรับพระอาจารย์คือมันจะเป็นคนคนจะมองว่าเอ๊ะเออคนจะคิดแวบเข้ามาว่าเป็นพระทำไม
เอาเวลา ความคิด
ถึงมาทำได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือความ คิดเห็นของพระอาจารย์นะครับก็คือเวลาเพียงน้อยนิด
เหมือน แบบสมัยก่อน Facebook ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ย
อ๋อครับ
จะมีการเอนตีเอ้ยพระเล่น Facebook
พระเล่นเฟซอะไรอย่างนี้นะ
เฟซ แต่เฟซตอนนี้มีประโยชน์มากนะ
อืมครับผม
พระที่ทำเสียในทางเฟซก็น้อยแต่พระที่ทำเกี่ยวกับเฟซเนี่ย
ครับผม
เยอะมากไลฟ์สดสวดมนต์ทำวัดเนี่ยเพราะเนื่องจาก โยมบางคนเขาติดทำงานแค่ทำงานเขากักไงเขาไม่ได้มานั่ง
อ๋อครับ ครับผม
สวดมนต์กับ ที่วัดหรอกแต่เขาเปิด
อืม
Facebook เนี่ยเจอ
ใช่ครับ
เขาก็ฟังจาก Facebook ได้ใช่ไหม
<laughs> ก็ก็เห็นมีเอ่อพระพระพระอาจารย์พระพยอมนะครับที่ที่ท่านทำแบบเกี่ยวกับงานในวัดอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีโดนเอ่อคนว่าบ้างว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ใช่ ใช่
ก็อาจอาจจะกระทบกับท่านไหมครับหมายถึงว่า
ไม่ไม่ไม่พระ
พระเราก็ใช้เวลา
พระนับถือท่านมานานนะท่านทำท่านทำเกี่ยวกับ ทางสังคมเนี่ยเยอะอาจารย์พยอมนะโอ้ท่านทำมาเยอะแล้ว
อืมใช่ใช่ ใช่ครับ <laughs>
ท่านคงคง ผ่านจุดตรงนี้แล้วที่เขา
ครับ เออเขาก็ต้องมีคนว่าคนอะไรบ้างเนาะครับเนาะ
มามาตำหนิอ่ะก็ ต้องต้องมองข้ามไป
ครับผมอันนี้อันนี้ก็คือเอ่อเคล็ดลับนะครับในการ
ผ่านจุด
ทำ YouTube นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องน้าปรีชาเมืองแมวนะครับวันนี้ผมมาถึงที่นะครับผมก็ เดี๋ยวต้องถ่ายบรรยากาศวัดรอบๆนิดนึงนะครับ
ได้เลยได้เลย
<laughs> โอเคครับท่านขอบคุณครับผมสวัสดีครับนี่ก็เป็นผลงานของพระอาจารย์ต้นต้นอะไรนะครับพระอาจารย์
ครับ สาธุ จำปาดะ
จำปาจำปาดะ
ใช่ มันเหมือนพันขนุนก็ลองเขาบอกมันสามารถปลูก
โอ้
ปลูกในโอ่งหรือปลูกในกระถางได้พระก็เลยเออมาทดลองดู
โอ้ใส่ใส่โอ่งอย่างนี้เลยนะครับ
ใส่โอ่งเลย
เอ๊ะพื้นที่มันจะจำกัดไหมครับพระอาจารย์
ไม่จำไม่จำกัดเขาบอกไม่ไม่เป็นไรปลูกได้
คือ จำปาดะ มันคือขนุนใช่ไหมครับ
ใช่ ขนุนขนุนแบบปอกง่าย
อ๋อขนุนพันธุ์ พันธุ์ที่แบบที่มันแกะ
มาเลย
อ๋อที่แกะเปลือกง่ายๆครับ
ใช่ใช่นะ
ครับวันนี้ก็มาถึงวัดนะครับก็เลยต้องให้พระอาจารย์พาเดินชมวัดนิดนึง
ตรงนี้จะเป็นหอชันแล้ว กุฏินี้สำหรับ ให้พระบวชใหม่เขาอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อครับผมแต่ช่วงนี้ก็เป็นโควิดอยู่อาจจะยังไม่ได้ไปบวชอะไรนะครับ
ใช่แล้วตรงนี้จะเป็นทำวัดสวดมนต์เย็น
อ๋อตรงนี้นะครับ
อันนี้สำหรับสวดมนต์เย็นก็มาสวดตรงนี้
ครับผม
จะแบ่ง
อันนี้ก็จะเป็นโซนทาง เอ่อด้านในนะครับ เดี๋ยวเดินออกไปดูด้านนอกนะครับ วันนี้พระอาจารย์พาชมวัดแล้วกันนะครับ <laughs> ไหนๆก็มาถึงที่แล้วเนาะ
แปดหมื่นที่ว่า ข้อหนึ่งการไม่ทำบาปทั้งปวง
นี่สัญลักษณ์เลยผมมาเห็นตรงเนี้ย
ข้อสอง
นี่
อันนี้คือ
ข้างหน้ามณฑปเจดีย์
โอ้อันนี้คือสัญลักษณ์เลยนะครับผม ที่เห็นในคลิปของพระอาจารย์นะครับก็คือ
เสาร์ เสาร์อาทิตย์เขาจะ เปิดให้ขึ้นไปชมได้
อ๋อครับ
เสาร์อาทิตย์อืม
ครับผม
ก็
ช่วงนี้ก็ยังเดี๋ยวผมถ่ายด้านหน้านิดนึงนะครับ
อ่าได้เลยฮะ
นี่นะครับก็สวยงามนะครับก็ สำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับที่จะมาสักการะบูชานะครับ วัดบางน้ำผึ้งในนะครับสวยงามมากเลยครับผมเนี่ย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับด้านบนนะครับ ผมก็เข้าใจผิดมาตลอดนึกว่าอยู่ทาง เอ่อทางไอ้ราชบุรี <laughs> ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ตรงนี้อุโบสถอุโบสถจะ ทำวัดเช้า
อ๋อครับผม
ตอนเช้าจะมาทำสวดมนต์ทำวัดตอนตอนเช้าที่นี่
อ๋อ มีมีคลิปหนึ่งที่พระอาจารย์ไปเดินเหมือนในในป่ากอจากมันอยู่
อ๋อไปไกลหน่อยนี่
ไกลใช่ไหมครับอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก่อนครับโอกาสหน้า
นี่ ใช่ใช่ใช่ โยมบอกลูกหน้าเดียวนัดกันเดี๋ยวรอให้โควิด
โอ้ยเดี๋ยวจะพระ
โควิดดีขึ้นก่อน
ได้ได้ได้ครับพระอาจารย์ผมก็เกรงใจพระอาจารย์ต้องลำบากพาเดินไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันไหนพระก็อยากจะมาแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆใน YouTube สนใจมานะ
เออ
วันที่
ครับ
โควิดไม่มีแล้ว
จะได้เดินไปดูว่าตรงไหนที่พระอาจารย์ไปถ่ายคลิปนะครับ
นี่ส่วนมากก็พระจะมาทำคลิป
อ๋อส่วนมากพระอาจารย์จะมาทำคลิปที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ต้นสับปะรดก็ยังอยู่
อ๋อครับนี่นะครับ คือ ต้องบอกว่าคือการใช้เวลาว่างนี่ของพระนี่ก็ เอ่อทำเป็นคลิปเป็นอะไรมันก็ไม่ได้ไปกระทบกับภารกิจของพระสงฆ์ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่น้อยเวลาน้อย
อ๋อครับ
ที่คลิปอะแค่สิบสิบบางคลิปก็ห้านาทีเอง
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียน
เรา โรงเรียนตอนนี้วันวันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากวันอาทิตย์ก็ไม่ได้เปิด
ครับผมครับ ก็ธรรมดาพระอาจารย์ก็จะมาทำคลิปอยู่ที่นี่นะครับ
ก็ติดกับโบสถ์เขา
<laughs> นี่นะครับ
เป็นวัด
นี่นะครับก็เป็นเขตโรงเรียน
เดี๋ยว โบสถ์ก็อยู่ฝั่งนี้
ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์นะครับ
สาธุ
ขอบคุณพระคุณมากๆนะครับวันนี้เจอตัวจริงนะครับผม
ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับ
สาธุสาธุสาธุ